ครับจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ นะฮะหลังจากไม่ได้ใส่หลายวันครับเอามาโชว์เนี่ยฮะ อย่างที่บอกครับพอโชว์นานๆแล้วขี้เกลือมันจะมา ถ้าตอนใส่ไม่เป็นไรครับ และช่วงนี้อากาศชื้นด้วยพออากาศชื้นแล้วยิ่งมาง่ายใหญ่เลยครับ นะมันจะไอ้นี่ละ เดี๋ยวต้องจัดการหน่อยครับผมก็เลยมาตากแดดก่อน นะครับ ว่าจะไม่แช่เดี๋ยวรอดู นะครับว่าจะทำไงต่อดี นะครับเดี๋ยวลองเอาผ้าชุบแล้วก็ตากแดดดูเช็ดๆหน่อย นะครับไอ้ ตอนใส่ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้18 ออน ใส่135วันนะฮะผมใส่อยู่135วันยังไม่โดนน้ำ นะครับพยายามว่าจะลากให้ยาวแต่พอดีว่าใส่หลายตัวก็เลยต้องมาโชว์ไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยโชว์ไว้หลายวันขี้เกลือเริ่มมาละจากตอนใส่ไม่มีอะไรเลยครับ นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งตัวนี้แช่ละไม่ค่อยน่าห่วง นะครับตัวนี้92วันรุ่นแสงตะวัน นะครับตัวนี้92วันแช่น้ำหนึ่งรอบแล้ว นะครับ ใส่92วันแช่น้ำไปหนึ่งรอบรุ่นแสงตะวันชื่อรุ่นนะ นะครับตัวนี้มันเป็นงาน ตัว18ออนริมทองครับ นะตอนนี้โชว์อยู่หลายวันแล้ว มาแล้ว นะฮะถ้าไม่รักษาไม่ได้กางเกงพวกนี้ต้องคอยดูแลเรื่อยๆครับ ว่าจะไม่แช่นะฮะตัวนี้ว่าจะใส่ให้ยาวแต่พอดีใส่หลายตัวก็ ต้องทำใจหน่อยต้องคอยหมั่นรักษาดูแลมันนิดนึง ฝนก็ช่วงนี้ตกบ่อยด้วย นะพอดีแดดดีก็ตากแดดหน่อยเนี่ยฝนจะมาอีกแล้วครับมืดมาอีกแล้ว <laughs> มันจะตากได้นานแค่ไหน ครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ